สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามด้วย วันนี้นำรถดีๆ สมรรถนะสูงๆครับ แล้วก็ราคาสุดคุ้มค่าปรับลดราคาถูกที่สุดในตลาดอีกแล้วกับ Ford Ranger สองจุดสอง XLT ตัว cab นะครับเพื่อนๆ เกียร์ธรรมดานะ ยกสูงล้อแต่งสวย นอกนั้นเดิมทั้งหมดจากโรงงาน สวยงามมากๆ วิ่งเพียงแสนต้นๆเอง ใครสนใจสีนี้เป็นสี rare item ยอดนิยมในช่วงนั้นนะครับ วันนี้ Ford Ranger XLT ตัวนี้รอท่านอยู่กับราคาที่ต้องบอกว่าไม่มีอีกแล้ว ไปเช็คไปค้นไปหาได้เลย สภาพรถเนี่ยต้องบอกว่า เก้าสิบห้า บวกบวกๆเลยนะครับ สวยงามลงตัวทุกมุมมองครับ ที่นี่นะครับ รถจอดอยู่บางบัวทองนะครับ ศูนย์รวมรถยนต์มือสอง รถบ้านนะครับที่ต้องบอกว่าสวยงามจริงๆ จัดไฟแนนซ์ง่ายๆ ออกง่ายๆ เพราะเรามีทีมงานเซลล์ รวมถึงไฟแนนซ์ต่างๆ ที่คอยให้บริการอยู่ ซื้อสดพูดคุยราคากันได้ครับ คันนี้ต้องบอกว่ามาเร็วไปเร็ว ราคาเพิ่งปรับเมื่อเช้านี้เองนะครับ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท คุณได้ตัวยกสูง XLT ตัว cab ปี สองพันสิบสี่ ไปครอบครองครับ ใครสนใจรถถูกๆ ราคารถบ้านที่ต้องบอกว่าจับต้องได้ ผ่อนเบาๆ สบายๆ โทรมาด่วนครับ อยู่ที่ไหนก็ออกรถที่นี่ได้ครับ อยู่ไกลแค่ไหนสไลด์ส่งได้ครับ เซ็นสัญญาทุกจังหวัดง่ายๆ ออกง่ายๆ ขอให้เอาเครดิตมาคุยกันครับ ใครสนใจคันนี้จองด่วนๆเพียงแค่ พัน บาทเท่านั้น คุณได้คิวแรกในการดูแลคันนี้ได้เลยครับ ศูนย์แปดแปดห้าแปดสี่ห้าสามเจ็ดห้า ด่วนๆครับ